เมื่อตอนต้นปีนะครับ เราได้แกะ 2 กล่องนี้ไปแล้ว Majorette Tune-Up Series 1 นะครับ แล้ววันนี้เราได้ Tune Up Series 2 มาดูกันครับว่า Series 1 กับ Series 2 แตกต่างกันยังไงครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ทาง Majorette ก็ได้เติมสีสันให้กับ Tune-Up Series 2 นะครับ จะเติมยังไงนั้น เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันวันนี้ คราวนี้เรามาดูซีรีส์1กันก่อนนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้จัก Tune Up นะครับ มันเป็นกล่องสุ่มจาก Majorette ข้างในก็จะมีรถนะครับสำหรับซีรีส์1เนี่ย รถที่หายากที่สุดหรือรถ Ultra Rare นะครับ ก็คือ Toyota GT86 Hachiroku คันนี้นะครับ หายากมากๆเลย แล้วคันอื่นๆก็มีอันดับลดหลั่นลงไปนะครับ ตั้งแต่ Super Rare นะครับ Rare แล้วก็ Cool คือแบบที่หาง่ายที่สุดนะครับ แต่สิ่งที่หายากที่สุดก็คือ การหาซื้อรถ Tune Up นี่แหละครับ หาเจอยากมากเลยนะครับ ผมเนี่ยสุดท้ายต้องซื้อออนไลน์มา 2 กล่องนะฮะ แล้ว 2 กล่องที่ได้เนี่ยก็ได้ 2 คันนี้ครับ Lamborghini Urus นะครับกับ Toyota GT86 แต่ว่าไม่ใช่คันที่หายากที่สุดนะครับ มาดู Lamborghini Urus กันก่อน โอ้โห รูปในเว็บไซต์นี่เท่มากเลยนะครับ คันนี้เป็นสีทองชื่อว่า Italian Travel นะครับ แล้วก็ Toyota GT86 เนี่ยเป็นชื่อว่า GT Drifter นะครับ อันนี้รูปจากเว็บไซต์เช่นเดียวกัน แม่แค่นี้ก็ดีแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าซีรีส์2ที่เรากำลังจะดูกันเนี่ย มันดีกว่านั้นอีกครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคันที่ Ultra Rare เนี่ยคือคันนี้ครับ Ford Bronco Gold Rush นะครับ body เป็นสีทองนะครับ แล้วก็พวก accessory ประกอบเนี่ย เป็นสีโครมนะครับ หรือเป็นสีเงางามสวยมากเลย Super Rare ก็ยังมีความเป็นสีเงางามสวยเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนั้นยังมีสติ๊กเกอร์สีเงาเงาด้วย จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาได้ดูกันแน่นอน แล้วก็ Rare ก็เช่นเดียวกันครับ มีลักษณะของความเงางามอยู่นะครับ แล้วก็สี paint รถเนี่ยเป็นสีพิเศษด้วยนะครับ ส่วน Cool เนี่ยก็จะได้สติกเกอร์เงาอย่างเดียวแหมถ้าได้ Cool มานี่เหงาเลยนะครับ แต่ว่าถ้าได้อันอื่นที่ไม่ใช่ Cool เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเงาขนาดไหน ผมจะแกะแล้วนะครับ มาดูกันครับว่าในกล่องนี้นะครับ Tune Up Series 2 ข้างในจะออกมาเป็นคันไหนและเป็นยังไงที่เขาบอกว่าเงามันเงาแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวมารอดูกันก็ห่อพลาสติกมาอย่างดีนะครับ แล้วถ้าใครอยากได้คันเดียวกันเนี่ยเหมือนข้างกล่องมีรหัสนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูด้วยอ่ะต้องบิดตรงกลางนะครับ บิดตรงกลางตรงนี้นะฮะ แล้วถึงจะเปิดออกนะครับปึ๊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 บในกล่องสิ่งที่เราเห็นตอนแรกคือโปสเตอร์ครับ แล้วก็รถครับอยากเห็นรถเต็มๆไหมครับ ไม่ให้ดูครับ เดี๋ยวเอาไปซ่อนก่อน <laughs> มาดูโปสเตอร์กันก่อนนะครับว่ามันเป็นคันไหนแต่เห็นแวบๆใช่ไหมครับว่ามันเป็นสีดำ มาดูครับ ลุ้นกันก่อนว่าเป็นคันไหนนะครับแหมไม่ใช่ ultra rare ละ ultra rare สีทองนะครับ super rare ก็ไม่ใช่นะครับ คันนี้ที่เราได้เป็นคันสีดำนะครับ Rare Gravel Attack นะครับคันที่ 2 ของแถวแรกนะครับเอามาดูรถกันดีกว่าครับ คันนี้นะครับ Renault Megane RS นะครับสีดำด้านโอ้นี่คือสีพิเศษที่เขาว่ากันแถมลายก็สวยด้วยนะครับมีลายสปอนเซอร์อยู่ข้างๆสไตล์รถแข่งนี่ชื่อรถอยู่ตรงนี้ครับ Renault Megane RS นะครับ ล้อเป็นล้อพลาสติกแต่ว่าสามารถใส่ล้อยางเข้าไปได้ นี่ ชื่อคันนี้ชื่อ Gravel Attack นะครับชื่อฉายา AKA ของเขา ชุดแต่งก็มีทั้งหมด 4 แบบนะครับสำหรับรถออฟโรดหรือเป็นรถ racing หรือว่าเป็นรถ urban นะครับรถขับในเมืองก็มีชุดแต่งคนละแบบกันคันนี้เป็นสไตล์ racing แล้วก็อันนี้สติ๊กเกอร์เงาแวบเลยครับ เจ๋งมากเลยมือเล็กๆนั่น ช่วยแกะอยู่นะครับเดี๋ยวจะมาดูชุดแต่งกันเต็มๆนี่อันนี้เป็น โอ้สีดำเงาเลยนะครับชุดแต่งที่เขาทำสีพิเศษมา ก็เป็นสปอยเลอร์นะครับมาเดี๋ยวผมจะหาทางใส่ให้ได้ก่อนนี่ โอ้เงาแวบนะครับดูดีขึ้นมาเลย แล้วเราก็ใส่ล้อยางเข้าไปด้วยครับนอกจากใส่ชุดแต่งสปอยเลอร์แล้วนะครับ ล้อใส่ไม่ยากนะครับแต่ต้องใส่ให้ถูกด้านนะครับใส่ผิดด้านจะใส่ไม่เข้าเหมือนผมทำเมื่อกี้นี้นะครับนี่ถูกแล้วนะ นี่ล้อยาง4ล้อชุดแต่งแบบเงานะครับโครมโครมแต่เป็นสีดำอาจจะแบบไม่ได้เงาแบบเป็นสีอื่นนะครับ แล้วก็รถแบบสไตล์รถแข่งเท่ๆมากเลยครับ Renault Megane RS Gravel Attack คันนี้ครับผม ถ้าใครชอบ Tune Up Series 2 ก็ไปหาซื้อกันได้นะครับคันนี้ผมได้มาจาก 7-Eleven สาขา 1 นะฮะ หายากอยู่เหมือนกันนะไปมาหลายสาขาเพิ่งเจอสาขาแรกนะครับ แล้วก็อย่าลืมมีป้ายอีกนะครับนี่ป้ายโชว์รถนะครับ สุดเท่ สำหรับคนอยากรู้รหัสก็ตรงนี้เลยครับมีรหัสเขียนอยู่นะครับ BK23 ครับได้รถ Renault คันนี้เอง ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ลืม subscribe ช่อง Zunggag นะครับใน Facebook เรามีเพจชื่อ Hot Wheels Hunters นะครับไปกดไลค์กดติดตามกันได้ครับ อยากดูอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ